ก็คงจะไปเที่ยวกันเป็นหมู่คณะ เกย์เนี่ยรวมตัวกันประมาณเกินสิบคนแหละแล้วก็ถ่ายรูปรวม
เข้าข่ายว่า
ไปไหว้พระ มีทริปกำลังเยเย่มารุโกะกันด้วย มีอักษรย่อสองพยางค์ก็พอแล้วแหละ เพราะคนนี้ก็ดังแล้วล่ะ แอนโทเนียโพซิลเนี่ยเป็นนางงามที่ดังที่สุด เขาคือเบอร์หนึ่งของจริง ตำแหน่งดีกรีเขามีเยอะมาก
ไม่ควรจะไม่พูดใช่ไหม
ใช่ มันต้องพูด
แล้วถ้าพูดมันจะมีผลอะไรครับพี่เต๋า
ไม่ทราบ <laughs> อันนี้เล่นพูดทุกคนแต่ไม่พูดเรื่องแอนโทเนียเลยเนี่ย ทุกคนก็ตั้งคำถามแล้วก็สงสัยว่าใครสั่ง
อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาอยากเข้ารอบเนี่ยเขาต้องจ่ายเท่าไหร่ก็ปกติสำหรับเวนี้นะ ขายมาตั้งนานแล้วก็เมียนประเมียนประรีดทรัพย์ต่างแดน
อืม ต่างแดน
<laughs> ก็อย่าไปเม้นมั่วๆนะเดี๋ยวมันฟ้องนะ
คลิปหลุดพิธีกรดังหน้าตาหุ่นดีมีคลิปหลุดเขาบอกว่าเป็นแบบหมู่กันเลยเป็นหมู่คณะยังไงครับพี่เต๋า
ก็คงจะไปเที่ยวกันเป็นหมู่คณะ
อย่าพูดว่าเป็นเที่ยวดีกว่า
เพราะว่าในภาพเป็นยังไงคะ
เพราะว่าเขาบอกว่ามีคลิปหลุด
ในภาพที่หนูเห็นเป็นยังไง
อุ้ยหนูเห็นแล้วเหรอหนูหนูต้องเห็นแล้วใช่ไหม
หนูเห็นแล้ว หนูเห็นแล้ว
น่าจะนัวเลยล่ะ
ถอดเสื้อไหม
ถอดเสื้อ
เหลือแต่อะไร
กางเกงไว้นา
กางเกงในหรือกางเกงว่ายน้ำ
น่าจะเป็นมันเป็นทรง underwear แบบโปอยู่
เกย์เนี่ยรวมตัวกันประมาณเกินสิบคนแหละแล้วก็ถ่ายรูปรวม
เข้าข่ายว่า
ไปไหว้พระ <laughs>
ถอดเสื้อไหว้พระเหรอคะ
ถอดเสื้อไว้อากาศร้อนไง
อากาศร้อน
อุโบสถอากาศร้อน
แล้วบอกได้ไหมคะว่าอักษรย่อเป็นใครเพราะพี่เต๋าเป็นคนเปิดมานี่
สองพยางค์ สองพยางค์
สองพยางค์
เออ <laughs> ทำไมหนูเลวอะลูก <laughs> ไม่ได้นะ
คือนอกจากพิธีกรคนนี้ก็จะมีพิธีกรคนอื่นไปร่วมด้วย
คือพิธีกรคนอื่นไม่เห็น มันจะมีตัวจี๊ดๆอยู่ประมาณสามตัว
อ่า
อ่าตัวจี๊ดๆก็เคยเจอสมัยเขายังเป็นเด็กน้อย พี่เต๋าเคยเจอตั้งแต่ยังเป็นตุ๊ดหัวโปกกะโหลกไขว้ตอนหลังเขาเล่นกล้ามไงเขาก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนร่างไงพอสักพักหนึ่งก็มาลงในทวิตเตอร์ไงแล้วก็เลยตกใจเอ้ามีทริปกำลังเยเย่มารุโกะกันด้วย
เออ เราได้เห็นไหมคลิปนั้น
ไม่ได้กล้าเข้าไปขอเพราะว่าไอ้คนที่ปล่อยคลิปน่ะมันน้องพี่เต๋าเอง
เอาหรอแต่เห็นเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีข่าวลือมีการแบบเป็นปาร์ตี้แบบนี้แล้วเขาจะเรียกนายแบบชั้นนำของเมืองไทยอ่ะมาร่วมหมู่
รู้จักกัน บ่อยไม่ใช่แต่กลุ่มนี้มีหลายกลุ่มมีประเภทเซเลบริตี้เป็นไฮโซ
ก็มี
แล้วก็เป็นดารา
พิธีกรก็มี
เป็นพิธีกรเป็นดาราเล่นละครแล้วก็จะเรียกนายแบบเนี่ยไปประมาณคนสองคน
เรียกไปทำอะไรครับพี่เต๋า
กินสโมกี้ไบท์
ปาร์ตี้
ไม่กินสโมกี้ไบท์แล้วก็เล่นเกม
อ่ะส่วนใหญ่จะเปิดจะเปิดกันเป็นบ้านหรือจะเปิดกันเป็นโรงแรม
โรงแรมมีกิจกรรมเยเย่มารุโกะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอ่าพวก แอล จี บี ที ใช่ไหมครับที่เป็นกลุ่มกลุ่มนี้
จริงๆแล้วมันก็มีทุกเพศทุกวัยอะแต่ว่ากลุ่มกลุ่มพวกเราเนี่ยหุ่นดี
อ่า อืม
รวยแล้วก็หน้าตาหล่อมันเคยมีการจับเซ็กหมู่เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้ว
สรุปยืนยันแล้วว่าเป็นเซ็กหมู่เลยเมื่อกี้
ก็เขาเขายืนยันว่ามันมีรูปเซ็กหมู่เขาหนูก็เห็นแคปชั่นที่เขาเขียนว่ามีเซ็กหมู่อ่ะเออมันมีพิธีกรชื่อดัง
อืม แรงอ่ะชอบโยนมาให้หนูอ่ะ
ก็แม่ส่งรูปไปให้หนูดูอ่ะเออ
ก็คือก็มีการจัดปาร์ตี้อย่างเงี้ยบ่อย
อ่ะแม่แม่ถามกลับหนูอ่ะหนูเห็นรูปแล้วหนูนึกถึงอะไรอ่ะ
ๆอย่างเดียว
อะไรอ่ะ
ปาร์ตี้โฟม
เออมันไม่มีโฟมนะปาร์ตี้โฟมต้อง
เป็นปาร์ตี้แบบ
ปาร์ตี้โฟมต้องไปเรือที่สิงคโปร์
เป็นปาร์ตี้แบบ
ทำไมทำอะไร
การพูดคุยแม่เป็นการพูดคุย
คุยอะไร
คุย
คุยอะไร
แบบเล่นอุปกรณ์หนังไทยอังกะลุงเอยอะไรเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเซนเซอร์เนี่ยคุยหรือ
สรุปแล้วว่าก็คืออันเนี้ยไม่ใช่เป็นเป็นพฤติกรรมที่แปลกใหม่อะไรหรอกก็จะมีมานานแล้วแหละ
มีมานานแล้วมีมา ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่ามันดันมีคนดังเป็นพิธีกรไง
อืม อืม
อยู่ในนี้ด้วย แล้วดันมีแฟนด้วยไง
เขาบอกว่าจ่ายเรทสูงด้วยในการจ้างนายแบบมา
ต้อง จ่ายต้องจ่ายเรทสูงจ่ายเรทสูง เพราะว่าในแบบมาขั้นต่ำๆที่เขาเล่าให้ฟังนะ ก็หลายหมื่น
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวแบบนี้ค่ะเป็นอักษรย่อซุบซิบมาแล้วแต่เหมือนทำไมพี่เต๋าเพิ่งเพิ่งมาเปิด
เพิ่งเห็นในทวิตเตอร์เอามาลง
อ๋อเพิ่งเห็นว่าเป็นหลักฐานก็เลยชัวร์แล้ว
คือคน คนที่เปิดเนี่ยก็คือน้องที่รู้จัก เป็นน้องที่สนิทกัน
ค่ะ
เดี๋ยวว่าจะขอเข้าไปเข้าไปถามมันเข้าไปส่งมาลิงก์มาให้แม่ดูหน่อย
เขาไปดูหน่อย ขอดูด้วยนะ
เออแต่ไม่อยากเห็นของพิธีกรนะ
เออ อยากเห็นของนายแบบ
แต่เธอเชื่อไหมในในแบบพวกนี้สมัยก่อนไม่ไม่ได้ดูดีนะเป็นกระเทยนะ
อืม เอาเหรอ
เป็นกระเทย แล้วตอนหลังอะเล่นกล้ามไง พอเล่นกล้ามแล้วก็แอปเกย์คิงไง แต่งหญิงไม่แสดงออกไง
ค่ะ สรุป confirm ว่าอันนี้คือเรื่องจริงเนาะ
ก็มีรูปแล้วไม่ใช่เห็นรูปแล้ว
แต่ไม่ระบุแม่จะระบุได้ไหมล่ะว่ามีอักษรย่อสองพยางค์แล้วมีใครอีก
มีอักษรย่อสองพยางค์ก็พอแล้วแหละ เพราะคนนี้ก็ดังแล้วล่ะ
ดังละ
เคยมาทีวีพูลด้วยนะ
เอาหรอ
ใช่
เนี่ยเริ่มชี้เป้าละ
เออ
เอาละค่ะพี่เต๋าจากกรณีที่สำนักข่าวหลายสำนักเลยพูดถึงว่าคุณแมทธิวทำไมถึงไม่พูดชื่อและตำแหน่ง
เขาพูดชื่อ
เขาพูดชื่อแต่เขาไม่พูดตำแหน่ง
ไม่พูดตำแหน่งเขาก็คงจะอึดอัดอะน่าเห็นใจแมทธิวนะ
ค่ะ
อันนี้พูดตรงๆนะ เพราะว่าแมทธิวเนี่ยเขาก็เป็นพิธีกรมืออาชีพ
ค่ะ
นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยงานนี้ไม่ใช่งานแรกที่เจอกัน
อืม
มันมีการก่อนหน้านี้แล้วเคยเจอกันมาก่อน
เอาหรอพี่เต๋า
ใช่ค่ะ เท่าที่ทราบมานะคะเขาก็บอกว่าไม่พูดตำแหน่งเหมือนกัน
ค่ะ
เห็นน้องๆมันเล่าให้ฟังนะคะ
แล้ว
แต่จริงๆแล้วมันต้องพูด
โดยตามมารยาทนะพี่เต๋าในการที่เราเป็นพิธีกรต้องพูดใช่ไหม
มันต้องพูดเพราะว่าแอนโทเนียโพซิลเนี่ยเป็นนางงามที่ดังที่สุดตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้ เขาคือเบอร์หนึ่งของจริง แล้วก็มันไม่มีนางงามคนไหนที่จะไปยืนประกบอ้ำพัชราภาแล้วไม่ตายนะคะ
อ่า
ถูกต้องไหมฮะ แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยเขาเป็นรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เป็น Miss Supranational เขาชนะเลิศมาเลย
อืม
แล้วก็ชนะ Miss Universe Thailand เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งดีกรีเขามีเยอะมาก
ไม่ควรจะไม่พูดใช่ไหม
ใช่ มันต้องพูดนะฮะแต่เขาเข้าใจแมทธิวเพราะว่าเขาก็คงเขาคงอยาก
ต้องพูดอืม เพราะอะไรอ่ะพี่เต๋าเพราะเหตุผลสาเหตุ
สาเหตุ
อืมพี่เต๋าดูเลิ่กลั่กดูอาการเลิ่กลั่กหรือยังไงเหมือนเคยโดนหรือยังไง
เคย
เคยโดนห้ามหรือเคยโดนหรือเบรกอย่างหรืออะไรยังไงครับพี่เต๋าขา
<laughs>
ไม่กล้าตอบเลยเหรอ มันจริงเหรอครับพี่เต๋า
อะไรคะ
มันจริงอย่างที่เขาพูดจริงเหรอคะ
จริงเรื่องอะไรฮะ
ตามแบบตามข่าวที่เขาเขียนเขียนกันนะว่าจริงเหรอคะว่ามีคนแบบว่าห้ามสั่งห้ามพูดห้ามอะไรต่างๆใด
<laughs>
ๆยังไงล่ะพี่เต๋า
ก็นี่ไงหัวเราะแล้วจะให้พูดว่าไงอ่ะเออก็หัวเราะแล้วอ่ะเออ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ก็แปลว่าคนกลางนี่หนักใจที่สุด
คนกลางหนักใจที่สุดนะคะ
อืม เหมือนพี่เต๋าเคยโดนเลยอ่ะอาการแบบโลกลักมากเมื่อกี้อะ
โดนบ่อย โดนบ่อยโดนบ่อยเออ
โดนบ่อยใช่ไหม อืมหนักใจไหมคะ
หนักใจหนักใจการทำงานของพิธีกรหรือการ
อืม ค่ะ
ทำงานของคนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ต้องทำงานแบบมืออาชีพพอเขามาเจอลักษณะอย่างนี้เขาก็จะมีความรู้สึกว่ากูไม่น่ารับเลยงานนี้
ค่ะ อืม
เออแต่มันรับไปแล้วนะฮะงานนี้จริงๆอ่ะเห็นใจแมทธิว
อืม
นะเห็นใจเขาเพราะว่าเขาก็คงอยากจะพูดนั่นแหละนะฮะ
แต่มันพูดไม่ได้ ใช่ไหมพี่เต๋ามันพูดไม่ได้ใช่ไหม แล้วถ้าพูดมันจะมีผลอะไรครับพี่เต๋า
<laughs> ไม่ทราบ
ทราบหรือไม่บอก
<laughs> ไม่ทราบ
ก็แปลว่ามันก็คงมีข้างในแหละอย่างที่บอกกันใช่ไหมคะ
ไม่ทราบ
แล้วอย่างเงี้ยอ่าจะมีผลต่อการทำงานของคุณแมทธิวไหมอะพี่เวลาแบบว่าการในการจ้างงานต่างๆอะไรเงี้ยพี่เต๋า
มีแล้วมันจะมีมีแล้วถ้าเกิดสมมุติว่างานหน้าต้องเป็นแอนโทเนียโพซิลรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งแล้วพี่แมทเราไม่พูดอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่ามันต้องเอาพูดชื่อตำแหน่งเขาด้วยเพราะว่ามันมีแค่คนเดียวนะ
อืมอืม ค่ะ
ในโลกใบนี้เรามีแค่รองนางงามจักรวาลณวันนี้มันมีแค่คนเดียว
อืม
แล้วก็แอนโทเนียเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งมีความสามารถอย่างน้อยถ้าไม่พูดชื่อ Miss Universe First Running Up เนี่ยมันก็ต้องพูด Miss Supranational ก็ได้หรือว่า
มิสซุปเปอร์ใช่ไหม
Miss Universe Thailand ก็ได้อันนี้เล่นพูดทุกคนแต่ไม่พูดเรื่องแอนโทเนียเลยเนี่ยทุกคนก็ตั้งคำถามแล้วก็สงสัยว่าใครสั่ง
อืม แล้วอย่างนี้ทัวร์มันก็ไปลงแมทธิวอะค่ะแม่
เห็นว่าลงหนักอยู่
อืมเพราะแฟนคลับนางงามเขามีอยู่แล้ว
แอนโทเนียแฟนคลับเยอะ
แล้วอย่างนี้ก็ต้องรอคุณแมทธิวออกมาชี้แจงเนาะ
เห็นใจว่าเขามีคำตอบอยู่ในใจแล้วเขาพูดเลยไม่ได้
เอาละอาทิตย์ที่แล้วก็เปิดประเด็นอาทิตย์นี้เปิดประเด็นอีกเขาบอกว่าฉาวหนักเลยเขาบอกว่าเวทีไปรีดเงินเวทีประเทศเพื่อนบ้านยังไงคะแม่
อ่า ก็มีเวทีเวทีหนึ่ง
บอกได้ไหมล่ะเวทีไหนถ้าแม่พูดมาขนาดนี้แล้วอะ เอายังไงพูดสิ
<laughs> พูดไม่ได้
เพราะ
เดี๋ยวฟ้อง <laughs> โดนฟ้อง
เอาล่ะเขาไปรีดไปฉกไปอะไรยังไง
เขาโทรมาเจ้าของเวทีเขาโทรมาเขาบอกว่าเมียนพระเมียนพระ
ค่ะ อ๋อนี่คือประเทศเพื่อนบ้านเลยประเทศเพื่อนบ้านเลย ฉกไปเยอะไหมล่ะ
หมื่นสองพันเหรียญ
เราได้หรือเปล่าหรือว่าได้มาแล้ว
เขา เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาอยากเข้ารอบเนี่ยเขาต้องจ่ายเท่าไหร่
อ๋ออันนี้คือเป็นเงื่อนไขระหว่างที่เขาตกลงกัน
ใช่เขาบอกเมียนพระว่า
อ่า
หมื่นสองพันเหรียญ
ตายห่าละ
เอ อ
แล้วเมียนพระจ่ายไหมล่ะ
ไม่จ่าย
เพราะว่า
ร้องไห้เลย
เพราะมันไปรีดเขาไปขูดเขาหรอ
ไปรีดเขารีดทรัพย์ต่างแดน
อืม ต่างแดนฉกนี่เรียกใช้คำว่าฉกได้ไหมคะแม่
หมื่นสองพันเหรียญถ้าไปเป็นเงินไทยก็สี่แสนกว่าบาทนะแต่ไม่ได้มงกุฎนะ
เอาละ เอาไม่ได้ได้แค่
เข้ารอบ
สองสามหรือว่า
ไม่เข้ารอบ
ยืนหนึ่งในสิบพอรอบ
เข้ารอบเฉยๆเมียนพระเล่าให้ฟัง
อืม บอกได้ไหมล่ะสอดย่อได้ไหมล่ะเวทีไหนอะไรยังไง
อุ้ย
เอาแบบให้แคบลงนะ
เดี๋ยวมึงกับกูก็โดนหรอก
รวมทั้งคู่ ไม่แคบ เอาอย่างนี้ค่ะแม่แต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไหมอะในการขายล็อกขายมงขายอะไรกัน
ก็ปกติสำหรับเวนี้นะ
เอาพูดอย่างนี้อีกแล้ว
ขายมาตั้งนานแล้วก็เมียนพระเมียนพระ เมียนบองประโอน
ก็แปลว่าเป็นเรื่องปกติแหละสำหรับแม่หรือยังไง
เมียนบองประโอน
ฮะแม่มันเป็นเรื่องปกติหรอหรือการยังไง
เขาบอกว่า ถ้าซื้อซื้อหมื่นสองพันเหรียญแล้วเนี่ยหน้าที่ต่อไปต้องรับเป็นเจ้าภาพ
ด้วย
เออรับเป็นเจ้าภาพต่อจากอันนี้ไงประเทศ
อืม อย่าพูดเลยเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะต้องรู้แล้วว่าเป็นเวทีไหนนะแล้วสรุปแล้วในทางนู้นนะทางเพื่อนบ้านนะเขาก็ไม่จ่ายหรอก
เออ เขาร้องไห้เขาร้องไห้โทรมาเล่าให้ฟัง
อ๋อ เพราะไปทำไมถึงไม่ถ่ายเขาแล้วไม่มีแล้วหรือยังไง
ต้องถามเมียนพระ
บอดซีหรือยังไงไม่
เมียนพระ
แต่เบนปาเขาก็ไม่ได้อยากเป็นหรอ
เห็นว่าโดนนะ
เอาหรอ ก็ก็แปลว่าการเรื่องรีดไถหรือฉกเงินเนี่ยเป็นเรื่องปกติสำหรับนี้หรอแม่
ก็มีมานานแล้วนะ เคยนั่งๆอยู่แล้วได้ยินคนหนึ่งเขาพูด
ว่า
มันบอกให้กูโอนล้านหนึ่งว่ะ
จริงหรอ ก็แปลว่าสำหรับแม่ที่ดีข่าวมาก็เป็นเรื่องปกติแหละ
นี่เราเปิดคอมเมนต์หรือเปล่าเนี่ย
เปิดสิเพราะว่า
เราต้องปิดนะ เดี๋ยวเขามีคนมาทายไม่ได้
อ่าเดี๋ยวให้เด็ก
ปิดคอมเมนต์นะ
ปิดคอมเมนต์
ปิดคอมเมนต์นะเออต้องปิดคอมเมนต์
ค่ะ เดี๋ยวมันจะโยงมาถึงคนนู้นคนนี้อีกแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ว่าใครเราแค่นำข้อมูลมาพูดให้ฟัง
เออ เวทีในเมืองไทยมีเป็นร้อยเวท
ร้อยเป็นพันี
เดือดร้อนก็รับกันไปไม่เดือดร้อนก็ไม่ต้องรับแล้วก็คือเดินผ่านนั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่ามันบอกให้กูโอนล้านหนึ่งแล้วมันบอกให้มึงโอนเท่าไหร่มันบอกให้กูโอนโอนสองล้านแล้วมึงโอนไหมกูไม่โอนกูหมดแล้วอ่ะ
อืม เออ อืม อันนี้คือเป็นการซื้อขายรางวัลไปเลยนะแม่เนาะแต่กับเวทีนางงามบ้านเรานี้มันก็เริ่มเป็นเรื่องปกติไหมเป็นของคู่กันหรือเปล่า
ซื้อขายตำแหน่ง เป็นบางเวที
เป็นบางเวทีเท่านั้นอืม
เป็นบางเวทีไม่ใช่ทุกเวทีเป็นบางเวทีแต่ที่โดนหนักสุดคือเมียนพระเมียนพระไม่เคยโดนไง
ค่ะ อืม อ่า
ร้องไห้เลยโทรมาเล่าให้ฟัง
หรอแปล้ว่าเขาก็ต้องสนิทกับพี่เต๋าแล้วขั้นหนึ่งเลยแหละถึงโทรหากันได้เนี่ย
โอ ใช่เขาก็โทรมาเล่าให้ฟังว่าเขาว่าโดนเนี่ยแหละอย่างที่เล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดอยากจะเข้ารอบเนี่ยก็ต้องจ่าย หมื่นสองพัน เหรียญถ้าไม่จ่าย หมื่นสองพัน เหรียญก็ตกรอบแรกและถ้าเกิดอยากจะมากกว่านั้นก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก
ก็แปลว่าตอนนี้ไม่ใส่ก็คือสรุปตุ๊บไปหมดแล้ว
อ๋อพักยาว
พักยาว
เมียนพระเมียนบองประโอน
เป็นปลา อ่าโอเค ยังไงครับว่าเห็นเมื่อกี้ว่าฝากย้ำจังเลยเรื่องคอมเมนต์เนี่ยยังไง
ก็อย่าไปเม้นมั่วๆนะเดี๋ยวมันฟ้องนะ
เอาหรอเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวทีมันเยอะเนาะ
เอ อ เวทีมันเป็นร้อยเวทีบางคนไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนึกว่าตัวเวทีตัวเอง
อืม เออเตือนเตือนไว้หน่อยละกันแม่สำหรับคนดู
ถูกต้องค่ะเรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่า Pocket Thio นะฮะหลายคนก็รู้จักกันแล้วนะฮะหลายคนก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าชอบ drink and drunk เนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเมาเพราะถ้าเกิดเราทานตัว Pocket Thio ก่อนที่เราจะไป drink เนี่ยนะฮะจะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดอาการแฮงก์นะคุณผู้ชมและก็นอกจากนั้นเนี่ยสารสกัดจาก Pocket Thio ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงตับด้วยเช่นเดียวกัน ง่ายๆเลยนะฮะทานแค่วันละเม็ดเท่านั้นนะฮะสำหรับ Pocket Thio นะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องของไขมันพอกตับไปตรวจสุขภาพมาแล้วโดนคุณหมอด่าเนี่ยนะฮะต้องรีบเลยเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานโอกาสที่จะเป็นมะเร็งมันมีสูงเราต้องดูแลสุขภาพของเรานะฮะตั้งแต่เนิ่นๆใครสนใจติดต่อนักธุรกิจพูสตาร์ได้เลยครับ
ติดตามรายการเต๋าตอบทางโซเชียลของทีวีพูลทุกช่องทางเลย